จะขอเคารพคุณ เออ บิดอนมารดา
เรียกได้ว่านะคะตั้งแต่เปิดปีใหม่ไทยนี่ตั้งรับข่าวดีแทบไม่ทันจริงๆ เพราะอาทศพลหิมพานต์มีเจ้าภาพจองคิวงานแหล่งานทำขวัญนาคเข้ามาไม่ขาด และเรื่องที่น่ายินดีอีกอย่างหนึ่งของนักร้องลูกทุ่งสายแหล่ก็คือการคว้าใบปริญญามาได้สำเร็จ ต้องเรียกว่าเป็นมหาบัณฑิตป้ายแดงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ ปริญญาใบนี้ใช้ความพยายามนานถึง สาม ปีเลยนะคะ เพราะลำพังช่วงเวลาปกติก็งานแน่นอยู่แล้ว อาทศพลก็เลยจบช้ากว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันไปหน่อย กระทั่งได้กลับไปลุยเต็มที่ก็ตอนที่ว่างงานจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ว่าแต่ได้ยินชื่อหลักสูตรที่เรียนจบก็อดคิดไม่ได้นะ อ้าวว่าทำไมถึงเลือกเรียนสายสังคมศาสตร์ ไม่ใช่สายดนตรี ไม่ใช่สายเพลงลูกทุ่ง อาทศพลเขามีมุมมองว่าแบบนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าเรียนการเมืองการปกครองอ่าอ่าเอกอ่าการบริหารการจัดการภาครัฐอะไรประมาณเกี่ยวกับเรื่องการปกครองอะไรประมาณนี้คือเพราะเราเรียนมา มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ปริญญาตรีก็ต่อเนื่องมาตอนนี้เราก็เป็นนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วยก็เลยก็นำมาเรียนเป็นความรู้เอามาบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่อง ในในวงการเรามั่งอะไรบ้างเงี้ยฮะเราอายุมากแล้วก็จริงนะแต่ว่าเราอยากเรียนนะให้ลูกหลานมันได้ดูด้วยว่าเอ้ยพ่อพ่อลุงก็ยังเรียนอยู่นะถึงจะอายุมากแล้วก็ยังเรียนอยู่เพราะฉะนั้นการเรียนไม่ไม่แก่เกินเรียนว่างั้นก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะน้องก็อยากจะเรียนก็เลยได้ความภาคภูมิใจในส่วนหนึ่ง
การสวมหมวกนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยก็ทำให้ยิ่งเห็นความสำคัญของการมีใบปริญญาค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือด้วย ซึ่งการเรียนสายสังคมศาสตร์นะคะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ว่าด้วยเรื่องการเมืองกับการปกครองค่ะ จึงเอามาใช้กับการบริหารคนบริหารองค์กรรวมถึงวงการลูกทุ่งต่อไปได้ด้วย อาทศพลก็ขอเคลียร์ไว้เลยนะคะ เผื่อใครมีคำถามว่าที่เลือกเรียนด้านนี้ เพราะว่าตัวเองชอบแล้วก็สนใจไม่ได้จะคิดไปเป็นนักการเมืองแต่อย่างใดค่ะ